สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าพาทุกคนมาเดินเที่ยวชมตลาดคลองถมปราสาทนะคะ
ยำครับ ทะเลรังไข่ปลาทูปลากระพงครับต้มยำกุ้งครับ
วันนี้ป้าแวะมาซื้อกับข้าวค่ะ ก็เลยแวะมาที่คลองถมปราสาทนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะคะ ตลาดคลองถมจะมีทุกวันศุกร์ค่ะ ที่สี่แยกอำเภอปราสาทนะคะ สี่แยกไฟแดง อยู่ตลาดเมืองใหม่ค่ะ จะเป็นตลาดที่ใหญ่นะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ของกินของใช้ครบครัน ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะคะ ตลาดคลองถมปราสาทค่ะ ค่ะ ตรงตะกี้จะเป็นโซนผักผลไม้กับข้าวนะคะ อาหารสด อาหารสำเร็จรูปทุกอย่างมีหมดเลยค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าของใช้นะคะ ตลาดใหญ่มากเลยค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะคะ ตลาดคลองถมปราสาทค่ะ ตลาดคลองสมคลองถมปราสาทเมืองใหม่นะคะ เป็นตลาดใหญ่ค่ะ คลองถมใหญ่ค่ะ แม่ค้าเยอะแยะค่ะ ค่ะเราไม่ได้ไปที่งานวัด แต่เราก็มาเดินรีวิวที่คลองถมปราสาทนะคะ รีวิวให้พ่อค้าแม่ค้านะคะ แวะมาอุดหนุนด้วยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาดูคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะคะ ทุกวันศุกร์ค่ะ ที่คลองถมปราสาทนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนสวนสนุกของเด็กๆนะคะ จะมีสไลเดอร์ของเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ เด็กๆตัวเล็กตัวน้อยที่มากับผู้ปกครองไม่สะดวกไปเดินในตลาดนะคะ ผู้ปกครองก็จะพาน้องๆมาเล่นรออยู่ตรงนี้นะคะ เป็นที่สวนสนุกสำหรับเด็กๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าตุ๋ยก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ป้าตุ๋ยจะขออนุญ ไปซื้อกับข้าวซื้อของใช้ก่อนนะคะ อาจจะไม่ได้รีวิวให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าของเยอะเต็มมือเลยค่ะ เลยไม่สะดวกที่จะถือโทรศัพท์นะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกัน ฝากกดติดตามด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ